รู้ไหม ทำไมผมมาเลือกทำสมุนไพรแก้ริดสีดวง
กูไม่อยากรำไทยเก๊ก
ผมพอแล้วเฮียไอ้รำไทยเก๊กอะไรของเฮีย ชาติหน้าผมก็คงไม่หาย ผมอยากหายขาดแบบที่เฮียบอกไง ไอ้โรคเนี่ย มันเป็นโรคไขนะแห่งช่องทวารที่ไม่มีใครในไทยสักคนอยากเป็น แต่ผมแม่งเสือกเป็นไง
ที่เล่ามาทั้งหมดเมื่อกี้ รำไทยเก๊กดิ หาย
ตั้งใจวันนี้ลูก มันดีกับตูด
ตูดอะไร
โหป่าใจร้ายอีกแล้วอ่ะ
ทำให้มันหายด้วยสมุนไพร แล้วกูจะกลับมาขี้ที่หน้าบ้านมึง
ฉันขอเป็น Herbal Expert ขอดูแลเรื่องสมุนไพรทั้งหมดให้ ห้ามกินส้มตำอาหารรสเผ็ดเนื้อวัวเนื้อควาย
แล้วนี่มือมึงอะไรอ่ะ
ทำงานกับกูมีกฎอยู่ข้อเดียวแต่สมุนไพรมันดีก็อย่ามาขี้ใกล้กูถ้ามึงไม่ไหวก็ใส่แพมเพิร์สไป
ริดสีดวงหรือยาระบายวะ
เฮียโอ๊ตขยับตัวแค่นิดเดียวคนแก่ก็รำไทยเก๊กตามหมดแล้วอะ
อย่าเริ่มทำ สงครามริดสีดวงตี
ถ้าไม่ขี้เต็มโถ ก็โตเต็มตูด
มึงมันก็แค่
สมุนไพร
ทุกคนเชื่อในสมุนไพร แต่ผมแม่งทำแล้วคนหัวฟอ
คุณเป็นคนบอกฉันเองไม่ใช่หรอ ว่าถ้าของสุริแท้ยังไงมันก็หาย